สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมอุ้มลี่อภินันท์นะครับผม บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันนะครับผม เมนูมื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ เมนูวันนี้นะครับ มิโอไปตลาดมาครับพี่น้อง ได้บักหอยนะครับ กำลังสิแกะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าแกะก่อน จักสิก้อยจักสิหยัง แม่สิกินอิหยังนี่สิเฮ็ดหยังกิน
บ่รู้แล้วแต่คนเฮ็ด
อ๋อจะกินเมนูหยังเป็นพิเศษกะว่าเอา จักติ ปากเนี่ย บักหอยพี่น้อง ตัวใหญ่แกะเบิดแล้ว ยังแต่เปลือก
สิเฮ็ดหยังล่ะ
แกะแกะมันออก อันนี้ทันได้ต้มเลย บักหอยได้มาจากตลาดครับพี่น้องครับ
ทรงผมหรือหังไข่
อันนี้บ่แม่นผมแท้เดะ พอดีเห็นอันนั้น หม้องล้างถ้วยเพิ่นเลยเอามาใส่หัวไว้ หอยคันหม้อ
มันเห็นบ่
เห็นอยู่ดอก
โอ้โอ้มันจะลายตาแล้วเนาะ
คู่แขวเลย
แต่ตากล้องนี่ล่ะจับกล้องบ่เป็น
พี่น้องเห็นหลายๆคลิปนั่นอาจสิวินนำกล้องนิดจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแม่โอเป็นผู้เป็นผู้ถือกล้องเบิ่งว่าถือแล้วก็ถืออันแงกขึ้นทางฟ้าพู้น
อาจจะต้องถือ
เอาก็ถือขึ้นธรรมดานี่แหมแม่
มันปวดแขนนะ
เอายกขึ้นนำดู
เอา
เอ๊ะนั่นล่ะเอายกขึ้นอีกจักหน่อยบัดนี้นี่ โอ้ก็สิแงกขึ้นไปหยังทางฟ้า
เอา บ่แม่นเฟนนี่นี่
เอาพี่น้อง นะครับตอนนี้แกะหอยซะก่อนครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่ง เมนูนะครับผมว่าสิได้หยังกินนะครับ
ใส่ อั่น กระทะให้มันค่อยง่าย
เนาะกำลังสิอัดพอดีคันวิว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  <laughs> หอยตายครับพี่น้องรถรีเฟอร์มาครับ <laughs> แกะแล้วแล้วครับผม อันนี้ยังแต่เปลือก แกะได้ ตำก้อยพอดีอิ่มนะครับ
เอาบ่แม่นว่าเก็บผ้าบ่พี่โอ้ยเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็ นี่ครับพอลั่นเพิ่นได้เกลือกับน้ำส้มมาคั้นล้างออกดีๆ ล้างให้สะอาดนะครับผม
บอกยายหมูซื้อขนมจีน
อืม
มันจะกินยำมันคน
นี่นะครับผม ล้างคั้นเกลือคั้นน้ำส้มสายชูครับพี่น้องครับ อันนี้เฮ็ดจักเทื่อครับพ่อประมาณ
จน ให้มันบ่มีดำดำเลยมันขาวจั๊วะ
โอ้ให้สะอาดแบบหอยขาวๆนะพี่น้องครับ หอยขาวๆนี่เคยพ้อจักเทื่อบ่พี่น้องหอยขาวๆนี่ <laughs> มันพ้อแต่หอยดำๆบ่ วันนี้กินอาหารที่ บอกว่าเป็นชั้นเลิศที่สุดนะครับผมเป็นอาหารที่ดีนี่แหละนะครับผมเพราะว่าเป็นอาหารที่มีอย.นะครับพี่น้องครับ เห็นเด้ หอยมีอย.เด้หอหีบออ่างยอยักษ์เนาะ อย.ครับพี่น้อง
อืม กินได้ไหน มันแซ่บ
คั้นเอาพวกคราบตะไคร่น้ำแหน่นะครับผม สิ่งที่มันอ่าบ่สะอาดนะพี่น้องเอามันออกซะก่อนนะครับ นี่อาหารมีอย.มัน
เดี๋ยวนะมัน
อัน คันบอกว่าน้ำแป๊บเลย ต้องหลายขนาด อ้าวพี่น้องจังถาเบิ่งนะครับผม ว่าสิหน้าตาของอาหารมื้อนี้สิออกมาแนวใด ครับผมหลังจากล้างแล้วแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นวิธีของการ ต้มนะครับผม ต้มด้วยน้ำสะอาดนะครับ พัชเจไลท์นะครับพี่น้องครับ สรุปแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมได้ เมนูก้อยนะครับผม แม่โอว่าอยากกินก้อยว่าซั่น นี้ เชฟวันนี้นะครับผมพอลั่นเป็นผู้ก้อยเองเลยนะครับ ฟังเสียงคนหมอแล้วพี่น้อง เติมบักนาวจักหน่อยครับ อืม มันสมเขียวพี่น้อง อืม
ร้อย
ครับผมผู้ถือกล้องยังอั่นกลืนน้ำลายลัดอยู่ <laughs> ผ่านแล้วบ่ครับ อืม ชิมเบิ่งพี่น้อง อืม ซิมเด้อนี่ ขนาดซิมเด้อนี่ อืม อืม แจ๋ว เอามาครับพี่น้องครับ
มัน เอง
ก้อยบักหอยครับพี่น้อง แตงกินกับครับ อันนี้ที่เด็ด ปิ้งหนูครับพี่น้องครับ หนูพุก หนูพุก อืม ผลงานพ่อพล เป็นจั่งใดครับ หลังจากสามมื้อ ประสบผลสำเร็จแล้วครับผม <laughs> ได้
เอาไปแล้วบิว
มื้อวานมื้อก่อนได้แต่ อั่น หนูท้องขาวเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้หนูพุกมาแต่เช้าเลยนะครับ มาเด้อพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ อากาศกำลังเย็น มามาพี่น้องก้อยบักหอยมาครับ
นิดเดียวจ้ะ
มาเป็น
คำใหญ่ๆสู่พี่สู่น้อง คือบ่าวเฒ่านี่ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยวเจ๊กินปิ้งหนูเนาะ
บัก
ปิ้งนี่ก็
บักหอยแพงในช่วงนี้พี่น้อง
เด็กไทย
มันแบบ
กินข้าวลุง
มาครับพี่น้องครับไม่กินข้าว
หนาว
เป็นกำลังถ่ายวิดีโอนะ
อืม แม่ก็บ่กิน
เคยกินแล้ว
หือ อื้อหือ ก็สิก็เป็น อ่ะพี่น้องครับ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว มันบ่ได้มุมปานใดครับพี่น้องครับ ก็เลย เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้เมนู มี อย. จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ หอ อย. หอยนะครับ